คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้อยู่ในโรงเรียนเห็นว่าเปิดเทอมแล้วก็เลยชวนคุยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมล่ะแล้วที่มันเป็นประเด็นแล้วก็ดราม่าเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือผอ.สั่งให้เด็ก
เออ
เชิญธงชาติแล้วตอนนั้นฝนมันตกลงมา
ครับ โอ้
เด็กเชิญธงชาติแบบนี้ค่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
นี่อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะเคารพธงชาติจริงๆแล้วนะ
เป็น
เออใช่
อ่าอ่า
เออก็เลยเล่าข่าวนี้ในช่วงนี้เลยคุณผู้
พอดีเลย
อ่าอ่าอ่า
ชม เห็นเสียงสู้ของฝนที่ตกลงมาไหม
อ่า
อันนี้เด็กๆเข้าแถวอยู่หน้าอาคารมันมีมันมีหลังคา
ครับ
อ้อ
แต่ตัวแทนเด็กนักเรียนน่ะที่ต้องไปนู่น
โอ้โฮ แล้วไม่ได้
ไปชักธงอยู่นู่น
ไม่ได้ตกปรอย ๆ ด้วยนะ
ใช่ฝนตกมาขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้
อ่า
เดี๋ยวเราเคารพธงชาติกันก่อนแล้วเล่าข่าวเด็กเชิญธงตอนฝนตกต่อค่ะ
โอ้ อืม
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยมีคุณครูของโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดชุมพร
ครับ
เอาไปโพสต์คือทนไม่ไหวแล้วอะ
อ่า
ทำไมลูกศิษย์ฉันน่ะผอ.ถึงต้องสั่งให้ออกไปเชิญธง แล้วตอนนั้นดูดิฝนน่ะตกมาหนักแบบนี้เด็กก็อยู่ในร่มแบบคันเดียวอะอยู่กันสองคนนะคะ
อ่า
โอ้โฮ
เนี่ยเห็นปะ คือยังไงเด็กก็เปียกอันนี้คือคือตอนที่แบบเหมือนกับไปกางเพิ่มแล้วอะ
อืม
คนก็แสดงความคิดเห็นเยอะใช่ใช่เปียกไปแล้ว
แต่เด็กอะเปียกไปแล้วใช่ไหม?
เออ
คนก็มองว่าแบบโอ้โหผอ.ผอ.ทำเกินไปหรือเปล่า คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนเนี้ยอยู่ที่ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวที่ชุมพร ได้คุยกับนักการก่อนนะ คุยกับนายโสธรเล่าให้ฟัง
คุยตั้งแต่นักการเลยเหรอ?
ใช่ใช่
อืมอืม
ก็ไปเจอนักการก่อนไงเมื่อเช้าวันศุกร์อ่ะเด็กนักเรียนชายและหญิงอ่ะทำหน้าที่เชิญธงดอมตอนเด็กๆเคยปะ
อ๋อ เคย ๆ ๆ
เออทำหน้าที่เชิญธงใช่ไหม
คือถ้าไม่
โคตรโคตรเท่เลยนะ
ถ้าไม่เป็นเด็ก
ใช่
อ่า
ดี เด็กเรียนดีก็อาจจะเป็นนักเรียนประพฤติดี
อ่าใช่ อ่า
เออเออเออก็นี่แหละต่อให้หันหลังให้เพื่อนก็เท่อะ
อ่า
ทีนี้ เด็กผู้หญิงก็ถือร่มให้แล้วก็บอกว่าตัวนักการนะบอกผมเห็นแล้วผมก็หดหูใจนะ
ครับ อ๋อ เหรอ
ครูก็ไม่ควรที่จะให้เด็กมาตากฝนเดี๋ยวลูกหลานเขาเป็นอะไร
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทีมข่าวนอกจากคุยกับนักการแล้วไปคุยกับเด็กด้วย เด็กที่เป็นคนเชิญธงท่ามกลางสายฝนน่ะ
อืม
เราเรียก เรียกเรียกอะไรดีเรียกน้องอ้นกับน้องอึ่งได้ไหม
อ่าอ่า
อ่ะน้องอ้นผู้ชายน้องอึ่งผู้หญิงแล้วกัน
อ่าอ่า
ผู้หญิงชื่ออึ่งเหรอ?
เอออ่ะสมมติไงสมมติดอมเขาก็ยอมรับบอกว่าวันนั้นน่ะหนูกลัวมากเลยหนูกลัวว่าฟ้าจะผ่าลงมาเด็กอะเนาะแต่เด็กจะไม่ไปเชิญธงก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวผอ.ดุเดี๋ยวจะผอ.จะมาดุคุณครูหนูด้วย
อ๋อ อืม โอ้
หนูก็ต้องกางร่มแล้วก็เนี่ยเชิญธงแบบเนี้ย
ครับ
ฟังค่ะฟังน้องอ้นฟังน้องอึ่งค่ะ
กลัวอะไรอ่ะลูกวันนั้น แต่แล้วผอบอกเราบ้างที่ให้ออกไป
ไม่บอกครับดึงออกไปแล้ว
อืม
อืม
และตอนนั้นตอนที่พอบอกว่าให้เราออกไปเชิญธงดึงดึงออกไปเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไง
กลัวครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวอะไรอ่ะลูกวันนั้น
กลัวฟ้า
กลัวฟ้าผ่า
ครับ
ฝนตกหนักไหมวันนั้นน่ะ
หนักครับ
เด็กชายดอมสมัยนายตัวจิ๋วๆเท่าเนี่ยเท่าน้องอะไรนะเมื่อกี้ตั้งชื่อแล้วก็ลืมน้องอ้นเออเออน้องอ้นถ้าเกิดเด็กชายดอมอายุเท่านั้นนะกลัวบ้าฟ้าผ่า
อ๋อครับ อืม น้องอ้นกับน้องอึ่ง กลัว
อืม
กลัวสิโอ้
เออ
ตอนนี้ยิ่งกลัว
เออเอาพูดอะไรไว้เยอะสาบานไว้เยอะเดี๋ยวเปรี้ยงลงมา
ใช่ อย่าสาบานซีซัว
อ่าดูข่าวต่ออ่าอ่าอ่า
แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ย
ครับ
ผู้ปกครองของเด็กบอกว่ามารู้หลังจากที่ได้ร่วมประชุมกับทางผอ.ครูประจำชั้นมาบอกแล้วก็ให้ดูคลิปครูประจำชั้นเนี่ยร้องไห้เลยนะสงสารเด็ก ผู้ปกครองก็บอกว่าตกใจเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเกิดฟ้าผ่ามาจริงๆอ่ะเกิดเด็กเป็นอะไรมาใครจะรับผิดชอบ
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วเราก็เลยพูดไปถึงพฤติกรรมของผอ.ไง
ทำไมมีอะไรกัน
เขาบอกว่าผู้ปกครองได้คุยกันละแล้วก็คิดเห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่ย้ายผอ.คนนี้ไปอ่ะ
เหรอ
ก็อืมจะย้ายโรงเรียน
อ๋อเหรอให้เด็กออกจากโรงเรียนอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
โอ
อืม
เห้รอ
ก็เดี๋ยววันนี้วันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหมผู้ปกครองเขาจะไปรวมตัวกันที่โรงเรียนคุณผู้ชมจะขอให้ย้ายผอ.ออกจากพื้นที่ด้วย
โอ้ย้ายเลยเหรอ
โหเรื่องใหญ่ขนาด
โอ้โห
ใช่
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านผอมาชี้แจงหน่อยนะ
เออ
อืม